ฮ่าพบกันแล้วลาว วันนี้ต้อมอยู่ที่บ้านหม้อ อีพาทุกคนมาแลว่ามีอะไรน่าสนใจมั่ง ที่บ้านหม้อมีอะไรขายมั่ง วันนี้ต้อมจะพาทุกคนมาแลกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้ากันทางนี้ นี่จะเป็นพวกท่อฮอตนะครับ จะอยู่ข้างหน้า จะมีทางเข้าหลายทาง ที่จริงเขาจะเข้ากันอีกทางหนึ่ง ทางนู้นเลยนะครับ จะอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางนู้น ทางเข้าจริงๆ จะมีที่จอดรถ นี่เป็นร้านพวกขายสายไฟ พวก โอ้ หลายอย่างครับ โอ้ ร้านนี้ขายเต็มร้านเลยครับ LED Shop Bangkok LED Shop โอ้ ตรงนี้เป็นอะไรนี่ เป็นรถบังคับนะ เลยครับ เขาเรียกว่าพรือก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ มีแต่ฐานกับล้อมัน น่าจะเป็นรถบังคับแน่นอน แล้วก็มันมีมอเตอร์กันนี่ครับ โอ้ ร้านใหญ่เลยครับ ร้านนี้ใครเล่นรถบังคับนี่มาที่นี่ได้เลยครับ ลองไปส่องแลที โอ้ ผมก็ไม่ใช่คนเล่นรถบังคับนะ ก็เลยเรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าพรือนะครับ นี่ครับ ร้านบริษัท OR Technology นะครับ ชื่อป้ายหน้าร้านนะครับ ใครเล่นรถมาร้านนี้ได้เลยครับ มีของอะไรจังหูหมด โอ้ ร้านนี้ นี่แหละครับบ้านหม้อก็จะขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้เลยครับ จังกุมด จะคล้ายๆกับของต้ม แต่จะเด่นเรื่องเครื่องเสียงเครื่องเสียงจะจังที่บ้านหม้อนี้ แต่เขาจะรับซ่อมรับไล่กัน ถือว่ามีบริการครบเลยครับ
เข้าใจเพราะว่ารางก็จะอยู่เข้าของฝั่งนู้น ทีนี้ผมมาดูไอ้ของร้านนู้นน่ะที่เขาทำ เขาทำ
พวกนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ซ้ายมือครับเป็นร้านขาย รีโมท แล้วใช้ได้จริงๆผมเคยมาเซอร์ แล้วไม่แพงกันแล้วครับอันนี้ผมเล่นจริงไม่ใช่ว่ามีส่วนใดส่วนเสียอะไรกับทางร้านนะครับ ผมฮ้อนมาเซอร์อยู่ครับร้านนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้น นี่ครับตรงนี้จะเป็นปากทางเข้าจริงๆเลยนะครับตรงนี้จะเข้าส่วนมากเขาจะเข้ากันทางนี้ ไปครับเราข้ามไปฝั่งนู้น วันนี้คนไม่ค่อยมากเท่าไรครับเพราะว่า เรามาวันธรรมดากันถ้าหากว่ามาวันเสาร์อาทิตย์นะคนจะลุยมากบ้านหม้อคนจะมาก เพราะเขาจะมาหาพวกเครื่องทรงเครื่องเสียงเอา เครื่องเสียงมาซ่อมมั่งอะไรมั่ง เพราะว่าทุกที่เนียนมาเรื่องเครื่องเสียงนี่ได้จบทุกอย่างเลย แหละครับ หาไล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่มีทั้งเบนนี่ถอดก็ยัง นี่ครับเดี๋ยวให้แหล่ ซ้ายมือ นี่ครับ <laughs> ว่างกลองเอียนมา นี่ครับเขาจะรับซ่อม เครื่องเสียงโทรทัศน์หรือว่าวิทยุนี่เขารับซ่อมเพลงครับ เขาจะเอามาซ่อมกันที่นี่ ถ้าคนกรุงเทพนะครับส่วนมากเขาจะเอามาซ่อมที่บ้านหม้อเพราะหาไรก็มีครบ เดี๋ยวเราข้ามไปข้างในนี่ครับ ให้คนนั่งซ่อมกัน อ่านแค่ได้น้ำ ไปครับเราไปทางนี้ครับ นี่ครับขวามือเราก็จะเป็นร้านขายเครื่องเสียง นี่ครับ พวกมิกพวกไร เอเทคนิค นี่ครับมิกเซอร์โอ้ตัว ข้างในนี้จะเป็นส่วนมากแล้วจะเป็นพวกดอกลำโพง นะครับ พวกแอมพวกปลีพวกขยายจะอยู่ในซอยนี้มาก นี่ครับดอกลำโพง มีทั้งเพศเลยไม่ว่าจะดอกใหญ่ดอกเล็กขนาดไหน สั่งเขาทำอย่างได้เลยครับ ที่นี่จะราคาไม่แพงนะครับ ดีไม่ดีที่นั่นมารับจากนี่ด้วยซ้ำ ตรงนี้ก็เป็นมิกนะครับมิกตัวเล็กๆก็มีตัวใหญ่ก็มี โอ้ตู้ลำโพง เป็นจุด home theater นะครับพวกวันนี้ ก็สวยดีนะครับแบบนี้ นี่ครับข้างหลังข้างหลัง นี่ครับหันมาข้างหลังก็จะเป็นดอกลำโพงโอ้ดอกเดียวเต้าทั้งมังเลย นี่เป็นตู้ลำโพงนะครับ นี่ครับไฮแรก บ้านหม้อจะมีข้างในนะครับเขาเรียกว่าบ้านหม้อพาซ่า เดี๋ยวเราเดินข้างนอกนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในว่ามีอะไรขายมั่งข้างใน ข้างในก็ข้องค่ายลุยเหมือนกัน โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแอมพวก ดอกลำโพง นี่ครับ ซอยนี้ถ้าผมมาผมจะชอบเดินมากเลยครับ โอ้ โอ้ข้างหน้าก็เป็นชุดลำโพง นะครับ นี่ครับ เวลาเขาเปิดนะ ดังนี่สุดยอดเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปทางซ้ายมือนะครับ โอ้ร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่อีกร้านนึงครับ ที่ขายเครื่องเสียงโดยเฉพาะเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราแคบเดินไปตรงนู้นว่า จะมีเครื่องเสียงขายกันครับไปครับ โอ้ตรงนี้ครับตรงนี้ ตามซอกตามซอยนี่ก็มีทั้งเพนครับ แล้วข้างในนี่จะเป็นทางเข้าไปทางบ้านหม้อพาซ่าได้อีกทางนะครับเข้าทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเดินรอบนอกให้แมทก่อนครับ ผมมาถึงตรงนี้ซอยนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับหันไปซ้ายมือเลย โอ้ ขวามือครับ จะเป็นตู้ลำโพงโดยเฉพาะเลยครับ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่มากๆ เลยครับ เป็นตู้ลำโพงเปล่านะครับ เราเอาไปใส่ดอก เลือกดอกใส่ได้เลย โอ้ ยังทั้งเพครับ นี่ก็เป็นร้านขายรีโมทอีกร้านหนึ่ง ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในตรงนี้ครับ เราจะเดินไปเข้า จะเป็นทางเข้าอีกทางนะครับ เข้าไปบ้านหม้อพาซ่า นี่ครับ ถึงแล้ว บ้านหม้อพาซ่า ไปครับ ลองเข้าไปเลยว่ามีอะไรขาย ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเสียงรถยนต์ นี่ครับ โอ้โห เสียงนี่ไม่ต้องแรงถึงครับ แหล่แม่เหล็กกะโหล โอ้ พวกหน้าจงหน้าจอก็มีเพนะครับ หน้าจอ พวก อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวให้เลย เกือบเลย นี่ครับที่บอกเลยเกี้ยวว่า ตรงนี้จะเป็นทางเข้าได้อีกทางนะครับ ที่ติดกับถนนใหญ่เลย ข้างในนี่ก็เป็นของจังหูหมดครับ ไม่รู้อะไรตัวอะไรลุยหมด ต้องมาแล่กันนะครับ หาพวกของพันนี้มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกัน ขอบคุณครับ